เอ่อแนะนำเครื่อง บดยานะครับตัวนี้ ยี่สิบ นิ้วที่จะส่งถึงท่านอาจารย์ราตรีจังหวัดสกลนครนะครับ เอ่อพวกนี้ตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดใช้ไปนานๆถ้าเกิดว่าพวกนี้มันดังหรือมันขูดเงี้ยก็ดัดได้นะครับดัดเข้ามาได้หรือว่าดัดเฉียงขึ้นมาได้นะครับสองอันเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีสปริงติดเพื่อให้ยืดหยุ่นนะครับ เมื่อไปถึงแล้วจะต้องอัดจระบีนะครับ อัดจระบีหนึ่งที่ สองที่ สามสี่ สี่ที่ ห้า แล้วก็หกคือข้างบนนี้นะครับข้างบนนี้จะมีที่อัดจระบีหนึ่งตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้ต้องอัดอัดก่อนใช้งานนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้งานไปแล้วถ้าไม่ ไม่ได้อัดเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่อง เรื่องลูกปืนเป็นตามดและเสียงมันจะดังนะครับเพราะนั้นต้องต้องอัดนะครับ ตัวนี้ผมใส่มอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ อ่าพร้อมใช้งานต่อเอาไปก็ต้องต่อเป็นเบรกเกอร์นะครับ ต่อเป็นเบรกเกอร์จะดี มีฝาปิดให้นะครับ อันนี้คือฝาปิดนะครับ มีฝาปิด ครับพอมีฝาปิดปุ๊บก็เวลาเสียบปลั๊กก็เสียบได้เลยครับ อ่าครับเสียบเสียบปลั๊กเครื่องก็จะหมุนใช้งานอันนี้เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องทำงานปกตินะครับ เดี๋ยววันนี้จะส่งให้เลยครับผม ติดขัดตรงไหนสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ